วิธี ตรวจสอบตู้น้ำหยอดเหรียญเวลาหยอดเหรียญแล้วกดปุ่มจ่ายน้ำ แล้วน้ำไม่ออกนะครับ หรือว่าปั๊มจ่ายไม่ทำงานนะครับ ไม่ได้ยินเสียง สมมุติว่าเราหยอดเหรียญไปแล้วนะครับ หยอดเหรียญไปที่สมมุติหยอดไปที่ 5 บาทนะครับ ยอดเงินก็จะโชว์ที่หน้าจอ display หน้าตู้นะครับ ก็จะขึ้น 5 บาท แล้วเราทำการกดปุ่มหยอดกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับ แล้วให้สังเกตยอดเงินที่หน้าจอนะครับ ถ้ายอดเงินที่หน้าจอเนี่ยมีการลดจำนวนลงนะครับ สมมุติหยอดไป 5 บาท ก็จะเริ่มลดจำนวนเหลือ 4 บาท 3 บาท 2 บาท 0 บาท แต่ว่าน้ำไม่จ่ายนะครับ ปั๊มจ่ายไม่ทำงาน อันนี้แสดงว่าเป็นที่ปั๊มจ่ายนะครับ ก็คือแผงวงจรเนี่ยได้ทำการจ่ายไฟออกมาแล้วนะครับ โดยทำการนับจำนวนเหรียญถอยหลังแล้วนะครับ แต่ตัวปั๊มจ่ายเนี่ย อาจจะเสียนะครับ ไม่ทำงานวิธีเช็คเบื้องต้นก็คือ ถ้าเป็นปั๊มจ่ายบางตัวนะครับ จะมีฟิวส์นะครับอยู่ที่ตูดปั๊มนะครับ ตูดปั๊มก็จะมีสายไฟ 2 เส้น อาจจะมีฟิวส์อยู่ในนี้นะครับ ให้เราทำการถอดดูฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์หลอดตรงนี้ ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยก็ไปซื้อร้านไฟฟ้านะครับ มาใส่เปลี่ยนใส่นะครับ ก็จะมีแอมป์นะครับ ดูแอมป์ที่ตัวมันนะครับ อาจจะ 1 แอมป์อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยครับซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนใส่นะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนฟิวส์แล้วหรือถอดแล้วฟิวส์ไม่ขาดนะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาจะมี pressure switch นะครับ อยู่ที่หัวปั๊มแบบนี้นะครับ pressure switch ที่หัวปั๊มอาจจะเสียได้นะครับ ให้ทำการถอดสายไฟที่หัวมันออกนะครับ ขั้นตอนพวกนี้ต้องเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เอาเบรกเกอร์ที่ตู้ลงให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาสายไฟ2เส้นนี้มาต่อกันนะครับ ต่อกันแบบนี้นะครับ หรือจะปอกสายไฟแล้วก็มัดต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพันเก็บสายไฟไว้นะครับ เพราะสวิตช์ตรงนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ ปั๊มมันจะสั่งงานโดยแผงวงจรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ทีนี้พอทำขั้นตอนนี้แล้วต่อสายไฟเส้นนี้แล้วเช็คฟิวส์แล้วไม่ขาด ก็ลองหยอดเหรียญดูนะครับ แล้วก็กดปุ่มจ่ายน้ำดูนะครับ ถ้าปั๊มจ่ายทำงานก็ ใช้ได้ครับ เป็นใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่ทำงานอีกก็อาจจะเป็นที่ตัวมอเตอร์นะครับ อาจจะเป็นที่แปรงถ่านหรือขดลวดภายในนะครับ